อ่ะสวัสดีครับมาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ผัดหมี่ ผัดหมี่อีกแล้วครับหมูสามชั้นเอ๊ะ นัวๆเลยมา กินกับพริกผงเฮา เด้อมาเด้อเอาง่ายไหมอือเอา อ่า อืม อืม เน่า เอาง่ายไหม มาดูนี่ ผัดหมี่หมูสามชั้น เส้นจันทร์เส้นจันทร์มันวะเป็นเส้นจันทร์ คือยังว่าเส้นจันทร์ <laughs> เส้นจันทร์มันวะ เออ มา มาเด้อเอาง่ายพี่น้องมา อื้อหือ อืม เผ็ด อืม มันเป็นน้ำเปรี้ยว น้ำเปรี้ยวครับ อืม เปรี้ยว เผ็ด หวานเค็ม อืม แซ่บนะ พริกสวนคนไทยเนี่ย ไปซื้อยูมาโก้ ว่าซื้อเนี่ยเจ้าของก็สิเบิ่งกันว่า นำเข้าหรือว่าผลิตเองหรือจัดจำหน่าย อันนี้เขาเนี่ยผลิตเองอยู่ในฟาร์มในสวนเขาเขาเลยซื้อปกติพริกมันนี่มันสินำเข้าจากจากต่างประเทศนะพี่น้องมันบ่อยากซื้อบ่อยากสนับสนุนของของนอก ซื้อของมาบงไป ผลิตแล้วจัดจำหน่าย บางเทื่อเนี่ยคนจัดจำหน่ายบ่ได้เฮ็ด บางเทื่อ คนเฮ็ดบ่ได้จัดจำหน่ายว่าจังซั่น มาคือแบบไง ไม่หมูสามชั้นไหม มันคักวะกลืนตาเลย <laughs> อิ่มน้ำบ่ไหวยอม เหลือแต่หมูยังวะ กินแต่เสร็จ <laughs> มันคัก อืม วันนี้ก็ ข่าวมีเรื่องเดียวจัดตั้งรัฐบาล เนาะ จัดตั้งรัฐบาลครับข่าว
พ่อ พ่อ
ครับ
พ่อ
ทำไมครับ
พ่ออะไร
พ่อถ่ายคลิปอยู่
พ่อ
อืม
พ่อทำไมไม่มีของเล่นให้หนู
อืมเดี๋ยวพ่อซื้อให้
ตรงไหน
เดี๋ยวพาไปซื้อ
มันว่าอะไรไหม
ครับเดี๋ยวพาไปซื้อครับ
จะต้องได้ไปเลยพ่อ
บ๊ายบายปิดประตูให้ด้วยครับ อุยใส่ละ กินดีครับ ข่าวค่ะจะตั้งรัฐบาลเบิดมือ คนนั้นสิจับกับคนนี้ คนนี้สิไปอยู่กับคนนั้น สิยกมือให้คนนี้อันนี้คือเรื่องปกติของการเมืองนะพี่น้องอย่าไปคิดหยังหลายอย่าไปอินกับมันหลาย เอ้า เขาจดจำผลงานเขา ว่าแต่ผู้ใดต่อจับมือกับผู้ใดอย่างนี้ไม่มีปัญหา คันเขามาเห็นเนี่ยเห็นว่านักการเมืองเนี่ย ทุจริตเฮโตบดีปฏิบัติมิชอบเนี่ยนะ เจ้าจำไว้โลดงวดหน้าเขาคู่หานะอย่าไปเลือกมัน อย่าไปเลือกพรรคมัน นะบ่ว่าจะผู้ใดนะผมนี่บ่ได้เชียร์ผู้ใดเลยนะแต่ว่าเฮาเฮายืนหยัดให้คนไทยเฮาเนี่ย เข้าใจการเมือง เลือกคนดีคนที่ทำงานได้ ให้กับประชาชนไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน อันนี้เขาไปเฮ็ดงาน ให้โอกาสเขาเพราะว่าจะพรรคใดก็ตาม ผู้ใดก็ตามรัฐมนตรีคนนอกบางกระทรวงก็เห็นนำ บางบางเทื่อสสในในในคณะบ่มีความสามารถพอเอาคนนอกเข้ามารัฐมนตรีบางกระทรวงก็เห็นนำ บ่ได้ว่าเนาะพี่น้อง เว้าหลายเดี๋ยวเขาสิ เขาสิเขาเขาสิบ่มัก <laughs> มาไปแล้วสวัสดีครับ